ก็จบไปแล้วนะครับค่ำคืนแห่งความบ้าคลั่งนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บุกไป เอาชนะจุดโทษจากบ้านของอาร์เซนอลนะครับ ส่งผลให้เข้ารอบ เอฟ เอ คัพได้สำเร็จนะครับ อันนี้ต้องถือว่า หักปากกาเซียนของใครหลายๆคนเลยนะครับ รวมถึงผมด้วยนะ เพราะว่าส่งตั้งแต่แพ้ไอ้นิวคาสเซิลครับ แล้วต้องเจอไอ้ลิเวอร์พูลใช่ไหม ใครก็คิดว่าเละครับ ไหนจะมาเจออาร์เซนอลในบ้านอีก เละครับ ยังไงก็ยับ สุดท้ายครับ ก็โดนต่อกันมาไม่เป็นท่าเลยครับ อันนี้ต้องขอน้อมรับเลยนะครับ แล้วก็ ต้องขอแสดงความยินดีกับเด็กผีทุกหมู่เหล่าด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ แฟนบอลทุกท่านนะครับ ที่อยู่ดูบอล เอฟ เอ ครับนะครับ เพราะว่าวันนี้ เตะกันสนุกทุกคู่เลยนะ เพราะว่าจะมีแมตช์แรกนะที่สเปอร์เตะนะครับ อันนั้นก็ต้องแบบไปลุ้นกันจนต่อเวลา แล้วก็มาดูคู่ แมนยูอีกนะครับ แมนยูนี่ก็ต้องลุ้นกันจนถึงจุดโทษเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นไปครับ แมนยูชนะจุดโทษนะครับ ห้าประตูต่อสี่นะครับ ก็คือบุดหวิดฉิวเฉียดเลยนะครับ อ่ะทีนี้มาดูรูปเกมกันก่อนนะครับ วันนี้นะครับแมนยูเนี่ยยังคงใช้ผู้เล่นชุดเดิมนะ แต่ว่าก็จะมีเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าด้วยเป็นบอล เอฟ เอ คัพไงเขาก็จะให้ ผู้รักษาประตูนะ เปลี่ยนจากโอนาน่าเป็นบายินดีนะครับ กองหน้านะครับก็เปลี่ยนจากอามัดเดียโลนะ เป็นกานาโชแทนนะครับ ทีนี้มาดูรูปเกมครึ่งแรกก่อนนะครับ ครึ่งแรกเนี่ย เปิดเกมมานะครับ ต้องบอกว่าครึ่งแรกเป็นบอลของอาร์เซนอลเลยนะ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยแทบจะพูดได้เลยว่าบุกเราฝั่งเดียวเลยนะ แมนยูเนี่ยจะมาในลักษณะ รอสวนนะครับ เหมือนเดิมเลยครับ เกมรับ เน้นเกมรับแล้วก็รอสวนจากปีกซ้ายขวาทั้งสองข้างนะก็คือการนาโชกับอามัดใช้ความเร็วเอานะครับอาร์เซนอลเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับเขาเปิดเกมบุกเราก่อนเลยนะ แล้วก็เหมือนมีโอกาสทำประตูอยู่บ้างนะครับแล้วได้อาศัยที่เป็นทีมเวิร์กนะคือผมดูเลยผมรู้เลยอาร์เซนอลเนี่ยซ้อมมาดีมากนะผมเห็นลูกต่อบอลชิ่งแต่ละลูกอ่ะ โหงามๆทั้งนั้นเลยน่ากลัวมากนะผมบอกให้มีจังหวะหนึ่งนะที่เขาหลุดเข้าไปยิงนะครับก็ยิงเข้าด้วยนะแต่ก็โดนจับล้ำหน้าไปนะครับก็ดูจากภาพช้าลูกนั้นก็ล้ำหน้าจริงๆนะครับ ก็เลยต้องกลับมาชมที่เกมกองหลังของแมนยูนะครับแม็กไกวร์เดอลิกแล้วก็มาร์ติเนสนะครับวันนี้ผมว่าเขาเล่นได้ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ก็จะมาติดตรงแม็กไกวร์นิดนึงนะที่ผมเห็นนะมีอยู่ลูกนึงอะที่เขาที่เขาสกัดด้วยลูกมงอะคือเขามงเนี่ยแทนที่เขาจะมงออกหรือเสยออกไปเลยนะแต่เขากลับมงไปเข้าหน้ากรอบอ่าจุดโทษนะครับแล้วก็เป็นคายฮาเวิร์ดนะครับที่ได้บอลเนาะแต่ว่าเขายิงออกไปเองนะครับหัวนี้ผมว่าเสียวมากเลยอะโชคดีมากนะที่ไม่ได้ประตูอะในตรงนี้นะผมอยากจะบอกว่าทีมแมนยูเราอะผมว่ามากับดวงนะวันนี้ดวงล้วนๆเลยไม่รู้ท่านผู้ชมจะคิดเหมือนผมหรือเปล่านะครับ วันนี้หลายๆ ครั้งที่เราควรจะเสียประตูแต่ก็ไม่เสียนะอะอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนาะที่ว่าแม็กควายสกัด อ่าโหม่งบอลเข้ามาหน้าประตูอะแล้วฮาวเวิร์ดแทนที่จะยิงได้เพราะว่ามันใกล้มันจ่อๆเลยแต่เขาก็ยิงออกไปเองเลยนะยิงออกไปเองโดยไม่โดนประตูเลยอ่ะอันนี้เหลือเชื่อนะครับระดับกองหน้าแบบนี้นะส่วนทางแมนยูนะครับเหมือนเดิมครับก็ใช้การสกัดบอลที่หนักหน่วงนะจะสังเกตได้เลยนะครับว่าทีมเราเนี่ยเสียใบเหลืองเยอะมากนะครับ คือแต่ว่าผมมองนะ หลายๆใบเหลืองที่เสียนะ ผมมองว่ามันเป็นใบเหลืองที่ไม่ควรเสียนะครับเป็นการสกัดฟาวล์ที่โจ่งแจ้งไปหน่อยนะครับแล้วก็รู้ทั้งรู้ว่าบอล เอฟ เอ ครับเนี่ยไม่มี วี เอ อาร์ นะอันนี้เราไม่น่าพลาดนะครับตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับไปจนถึงครึ่งหลังเลยนะครับผมเข้าใจนะครับว่ามันเป็นแท็กติกนะแต่ผมคิดว่าเราเข้า โดนเหลืองง่ายเกินไปหน่อยนะครับน่าเสียดายนะควรจะเก็บเหลืองไว้ในจังหวะอื่นมากกว่านะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมเห็นในเกมรับของแมนยูนะครับคือแมนยูเนี่ยทำการบ้านมาเรื่องของ การเปิดมุมนะ เพราะว่าครั้งล่าสุดที่เราไปเจออาร์เซนอลน่ะเขาล่อเราไปหลายลูกเลยนะครับคืออาร์เซนอลเนี่ยเวลาเปิดมุมเนี่ยเขาชอบเอาตัวผู้เล่นเขาเนี่ยไป ทำลายจังหวะของผู้รักษาประตูก็คือไปปั่นป่วนนะครับเหมือนเอาตัวไปบล็อกเอาตัวไปกันพื้นที่ไม่ให้ผู้รักษาประตูออกมาได้นะครับครั้งนี้นะครับมาเป็นมวยแล้วครับก็คือแมนยูนะครับมีผู้เล่นมาช่วยประตูแล้วนะครับก็คือเอามาทำฟาวล์มาผลักนะครับจะเห็นได้จากหลายจังหวะนะที่เวลาเปิดมุมอ่ะกรรมการจะเป่าหยุดเกมก่อนนะครับแล้วเข้าไปดูเหตุการณ์นะเพราะว่าจะมีการทำฟาวล์เกิดขึ้นบริเวณนั้นนะครับดังนั้นการเสียประตูจากลูกเปิดมุมนะครับก็จะไม่เห็นในเกมนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าแมนยูเราทำสำเร็จนะครับก็สุดท้ายครับก็จบกันไป ศูนย์ศูนย์ นะครึ่งแรกนะครับมาครึ่งหลังเนี่ยเปิดมาผมยังไม่เห็นการเปลี่ยนตัวอะไรนะครับแต่ว่ามีการสลับมัสลาอูกับ ดาโลนะครับทีนี้เปิดเกมมานะครับก็ยังคงเป็นทรงเดิมนะแมนยูก็ยังคงตั้งรับรอสวนกลับนะครับ แล้วจนกระทั่งในนาทีที่ห้าสิบสองนะครับกานาโชนะครับดักบอลได้จากความผิดพลาดจากตรงกลางนะครับก็ตัดบอลได้นะครับแล้วก็ตะบึนเลี้ยงมาทางขวานะครับก่อนที่จะเปิดบอลผ่านบอลไปถึงบูโน่นะครับแล้วบูโน่ก็ซัดไปเต็มข้อเลยครับบอลก็เหมือนโค้งไซด์อ้อมหนีตัวยิงเข้าไปอย่างสุดสวยเลยครับลูกนี้นะ ลูกนี้ถือว่า สะใจมากนะตอนผมดูผมแบบว่าเหลือเชื่อเฮ้ยมันทำได้เพราะว่าโดนบุกมาเยอะมากจริงๆนะต้องบอกว่า โชคดีที่เราไม่เสียประตูมาก่อนหน้านี้นะไม่งั้นลูกเกมจะไม่เป็นแบบนี้นะหลายๆลูกอะยังไงมันก็ต้องเสียไอ้เราก็รอดแต่พอหลังจากยิงนำได้แป๊บหนึ่งนะครับดาโลครับ ไปทำฟาวเสียใบเหลืองแบบ แบบโจ่งแจ้งเกินไปอะ วิธีการสกัดบอลนะครับ ถ้าเกิดจะเข้าทั้งตัวอย่างนั้นนะจริงๆมันจะต้องดาโลจะต้องเข้าแบบสมมติอันนี้เป็นบอลใช่ไหมวิถีบอลใช่ไหมดาโลจะต้องเข้าแบบเอาตัวไปขวางอย่างนี้แต่นี่คือดาโลแทงตัวเสียบเข้าไปหาผู้เล่นมากกว่าบอลนะครับดังนั้นอันนี้เป็นการทำฟาวล์ที่โจ่งแจ้งมากนะครับผมดูยังไงก็ต้องเหลืองนะครับก็กลายเป็นใบเหลืองที่สองแล้วก็โดนไล่ออกไปทีนี้ครับเกมเปลี่ยนเลยครับโมเมนตัมเปลี่ยนทันทีเปลี่ยนทันควันเลยด้วยหลังจากดาโลทำทำฟาวล์ในนาทีที่หกสิบเอ็ดใช่ไหมอีกสองนาทีครับนาทีที่หกสิบสามอ่ะ ก็อาร์เซนอลเขาก็มายิงเราได้เลยครับคือช็อตเนี่ยกองหลังเราเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าใครนะครับ เหมือนเราสกัดกันไม่ขาดนะครับแล้วก็ไปป้วนเปี้ยนอยู่หน้าประตูนี่แหละจนกระทั่งกาบิเอล ยิงเหมือนยิงสวนมาเลยครับลูกนั้นยิงยากนะครับเหมือนบอลย้อนตัวนะแต่เขาก็ยิงเข้าไปอย่างสวยงามนะครับอันนี้ก็ต้องชมเขาด้วยนะครับต้องชมอาร์เซนอลนะที่มีความพยายามเนาะคือจริงๆเขาบุกเรามาตลอดอย่างที่ผมบอกไปอ่ะแต่เขายังไม่ได้สักทีนะครับลูกนี้ผมว่ามันก็สมควรแก่เวลานะครับอ่ะสุดท้ายก็ หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็ยังไม่จบเท่านั้นนะครับ เรายังมาเสียจุดโทษด้วยนะจากความประมาทของแม็กควายนะช็อตนั้นน่ะคือแม็กควายอ่ะผมมองดูเหมือนไป clothesline เขาเลยนะเออแต่พอมองใกล้ๆอ่ะก็คือเหมือนแบบแค่ขวางเบาๆแบบเบาๆแล้วหยิบดึงกลับไงแล้วทีนี้กรรมการอ่ะเขาอยู่ด้านหลังพอดีก็คือด้านหลังของอาร์เซนอลดังนั้นเขามองมาเขาจะเห็น เขาจะเห็นเหมือนแม็กควายไปทำ clothesline ใส่ผู้เล่นอาร์เซนอลมากกว่าดังนั้นยังไงเขาก็ต้องเป่าฟาวล์แล้วก็ฟาวล์แรงด้วยเพราะว่าเขาเห็นเป็นท่อนแขน clothesline ไปไง แล้วก็ที่สำคัญครับอย่าลืมครับ เอฟ เอ ไม่มี วี เอ อาร์ นะครับดังนั้นเป่าแล้วเป่าเลยนะครับก็เรียบร้อยครับจุดโทษครับแต่เชื่อไหมตอนนั้นน่ะผมดูกับน้องอีกคนนะ ผมบอกน้องเลยว่า คอยดูนะ อาจจะไม่เข้าเพราะว่า วันนี้แมนยูอ่ะดูทรงแล้วมากับดวงเพราะหลายลูกแล้วที่จะโดนแต่ไม่โดน แล้วสุดท้ายครับมันก็ มันก็ไม่เข้าจริงๆอ่ะเออเหลือเชื่อเลยนะลูกเนี้ยแล้วก็บายินดี้นะครับพุ่งเซฟอย่างสวยเลยนะช็อตเนี้ยนี่ขนาดเขายิงไปทางมุมแล้วนะมุมขวาล่างอะเนาะ อ่ะก็แมนยูรอดพ้นจากการเสียประตูนะครับหลังจากนั้นก็ เหมือนเดิมครับ แมนยูโดนพับสนามบุกนะ แต่ว่าต้องชมอาโมริมอย่างนะเขาทำให้นักเตะแมนยูอ่ะไม่ถอดใจนะ ผมดูนะผมรู้สึกได้ผมรู้สึกได้ถึงการเชียร์แมนยูแบบสมัยก่อนนะ ที่ไม่ว่าจะโดนนำหรือโดน ไล่ออก หรือเสียเปรียบยังไงอ่ะ ก็ยังสู้จนถึงวินาทีสุดท้ายครับ แล้วอาโมริมเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถอดกองหน้าออกนะหมายถึงว่าเขาก็ยังมีปีกซ้ายขวาไว้สู้มีกองหน้าไว้ เอาไว้โต้กลับอยู่นะครับ จะมีการเปลี่ยนตัวนะอันนี้ผมก็ประหลาดใจอีกเรื่องนะเอางี้ผมรวมเลยนะเพราะมันเปลี่ยนหลายตัว มีการเปลี่ยนมาเลเซียออกมานะครับมีการเปลี่ยน เซิร์กซี่ลงมาแทนฮอยลุนมีการเปลี่ยนอามัดนะครับลงมาแทนกานาโชนะครับและที่สำคัญก็คือมีการเปลี่ยนไอ้เจ้าหนูผมทองอ่ะผมจำไม่ได้ชื่อคาริเกอร์ผมจำไม่ได้จริงๆนะอันนี้เป็นกองกลางนะลงมาแทนไมนูนะครับ แล้วก็มีช่วงท้ายเกมนะครับก็โยโร่ลงมาแทนอ่าแม็กควายแล้วเชื่อไหมครับทุกคนที่ลงมาเขาวิ่งกันสู้สุดใจเลยแล้วก็ช่วยกันยันช่วยกันต้านจนหมดหมดครึ่งหลังได้สำเร็จนะครับแต่ย้ำนะครับว่ามีหลายครั้งจริงๆนะที่เราจะโดนแต่ก็ไม่โดนอ่ะมีลูกนึงอ่ะที่ผมจำได้ดีเลยนะเหมือนเขาผ่านบอลจากทางขวาสเตอร์ลิงหรือใครนี่แหละแล้วก็บอลเนี่ยไปเข้าทางกองหน้าเขาอยู่แล้วนะแต่ก็ได้เดลิกครับที่เข้าสกัดด้านหลังอ่ะแล้วแหย่เท้ามาสกัดบอลออกไปก่อนนะครับอันนี้เหลือเชื่อมากนะเพราะปกติถ้ากองหน้าอยู่ตรงนี้บอลมาทางนี้ใช่ไหม เนี่ยกองหน้าอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเดอริกอยู่ตรงเนี้ยยังไงหน้าก็ถึงก่อนแต่นี่เดอริกเขาแหย่เท้าเข้าไปสกัดได้เนี่ยอันนี้ผมถือว่าผมไม่ค่อยเคยเห็นนักนะครับเหลือเชื่อจริงๆนะ โอ้มากับดวงครับผมบอกเลยแมนยูวันนี้นะครับอ่ะสุดท้ายก็ทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกันไปจบเกมเก้าสิบนาทีครับ หนึ่งหนึ่ง ครับทำให้ต้องต่อเวลานะแล้วต่อเวลาเนี่ยผมบอกให้เลยนะ ผมบอก ผมบอกน้องเลยนะว่าคอยดูนะ แมนยูเนี่ยจะโดนบุกจนหัวหัวไม่ขึ้นเลยแต่ว่าก็จะมีช็อตสวนนะมาลุ้นกันว่าช็อตสวนนะจะยิงไปเข้าได้ไหมถ้ายิงไม่เข้ายังไงก็ต้องไปลุ้นจุดโทษและจุดโทษก็จะชนะ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับอันนี้ผมไม่ได้ ไม่ได้เก่งไม่ได้บอกว่าตัวเองเก่งอะไรนะแต่ผมรู้สึกว่าท่านผู้ชมก็จะคิดเหมือนผมถ้าเกิดดูบอลเยอะๆบ่อยๆนะจะเห็นเลยว่าคำว่าบอลมีดวงมันเป็นยังไง คือไม่ว่าจะทำแย่ยังไงอ่ะ มันก็จะชนะเฉยเลยอ่ะบอลมันก็จะแบบไม่เข้าบ้างผู้ต่อสู้เตะออกบ้างยิงไม่ตรงกรอบบ้างสกัดนู่นสกัดนี่ยิงจุดโทษไม่เข้าเนี่ยแบบนี้เลยวันเนี้ยชัดๆเลยผมพูดตรงๆนะผมยังไม่เห็นเลยว่าแมนยูเนี่ย จะเอาอะไรไปชนะเขาเลยนะทั้งกลางนะครับก็ส่งบอลไปข้างหน้าไม่ได้นะแล้วก็ลูกที่ยิงได้ลูกแรกอ่ะก็เป็นการสวนกลับเขานะจากความผิดพลาดนะครับในขณะที่เขาบุกเราเป็นสิบนะครับยิงได้ลูกนึงคิดดูดิ แล้วยิ่งยังไม่รวมกันตอนตอนที่เราโดนใบแดงออกไปนะแล้วก็ทดเวลาอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะเขายิงเราอีกเป็นสิบอ่ะคิดดูคุณผู้ชมเขายิงเราไม่ได้อ่ะโอ้เหลือเชื่อจริงๆถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับดวงนะก็ต้องยกความดีความชอบให้ อาโมริมที่ปลุกใจนักเตะทุกคนนะครับที่ให้สู้นะเพราะวันนี้ เราเล่นกันป้องกันกันแบบวัวตายควายล้มเลยนะวิ่งสู้กันสู้ฟัดอ่ะผมบอกเลยบูดงโมโน่นี่วิ่งไม่หยุดเลยนะนี่ทุ่มเทสุดๆเลยแล้วสุดท้ายก็ ความขยันความทุ่มเทนะครับ ก็สำแดงฤทธิ์นะครับก็คือยันเสมอได้จนครบหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับเก้าสิบบวกสามสิบอ่ะ โอ้หรือจะเชื่อครับแล้วก็เป็นดวลจุดโทษนะครับที่จำนวนผู้เล่นไม่มีผลอีกต่อไปแล้วครับทีนี้ก็เหลือแต่ มาวัดกันเรื่องความนิ่งแล้วครับถ้าท่านผู้ชมจำได้นะคายฮาวเวิร์ดนะครับยิงพลาดใช่ไหมเหมือนพลาดหน้าเขตโทษนะครับแบบว่าจังหวะบอลมาถึงเขาแบบเหน่งๆเลยนะยิงออกไปเองอ่ะสองครั้งแล้วอ่ะผมเลยคิดว่าวันนี้น่าจะไม่ใช่วันของเขาแล้วเชื่อไหมครับเขาก็ยิงไม่เข้าจริงๆ เนี่ยครับกลายเป็นว่าแมนยูก็ ชนะจุดโทษไปเลยครับแต่ก่อนจะชนะเชื่อไหมผมลุ้นตัวสุดท้ายเราที่สุดเลยเซิร์กซี่ครับสรุปมันจะเก่งหรือมันจะไม่เก่งนะเพราะว่าตอนเซิร์กซี่เขาลงมาเขาพักบอลได้ดีกว่าฮอยลุนนะ เป็นแบบเหมือนมีฉุดกระชากลากถูดีขึ้นนะครับให้เราได้แบบโต้กลับอะงามๆหลายลูกอยู่นะครับ อ่ะสุดท้ายเซิร์กซี่ก็ทำได้ครับยิงไปอย่างนิ่งๆเลยนะ คือวันเนี้ย เรื่องจุดโทษอะ แมนยูได้เปรียบอีกแล้วเห็นไหมคือยิงคนแรกไงเนี่ยผู้บรรยายเขายังบอกเลยครับว่าจากสถิติแล้วอะทีมที่ยิงคนแรกอะจะได้เปรียบเห็นไหมครับแมนยูก็ได้ดวงตรงนี้ไปอีก แล้วก็ด้วยความที่เขาสามัคคีกันอะยันเสมอจนเข้าจุดโทษได้ครับดังนั้นใจเขาสู้สุดฤทธิ์เลยครับจะเห็นได้จากความมั่นใจของทั้งห้าผู้เล่นที่ยิงนะ ผมชมทุกคนเลยนะเก่งมากเลยนะบูโน่คนแรกเนาะ บูโน่อามัด มาตินเนส โยโล อ่า เซิร์กซี่นะครับทั้งห้าคนนะยิงได้อย่างนิ่งและเนียนกริบเลยครับอ่าแล้วสุดท้ายก็เป็นแมนเชสเตอร์นะครับที่คมกว่านะครับเอาชนะจุดโทษไปได้นะครับห้าประตูต่อสี่นะครับก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีนะผมรู้สึกว่า เหมือนทีมเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับแล้วก็ขอชมอโมริมอีกอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับการทำทีมที่มาได้ขนาดนี้เนาะหักปากกาเซียนหลายคนมากนะครับเขากล้าส่งผู้เล่นตัวสำรองลงมาแก้เกมนะอย่างเจ้าหนูผมทองนะอันนี้ผมดูนี่เขาก็ขยันนะทุ่มเทเต็มที่นะครับแล้วก็มาเลเซียนะครับวันนี้ได้มีโอกาสลงมาช่วยนะครับก็ช่วยเกมรับได้เยอะนะครับอ่ะก็ขอให้อโมริมนะครับ ทำสำเร็จนะครับเพราะว่าแมนยูก็เข้าสู่ยุคตกต่ำนานพอสมควรแล้วนะครับก็สงสารแฟนผีบ้างนะครับ อ่ะโอเคครับก็ขอให้อนาคตเราสดใสต่อไปนะครับงั้นก็คลิปนี้นะครับสมควรแก่เวลาครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผมไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย